แล้วจบ
พร้อมไหม
โอ
คะ
้
ไปไหม
เราออกขวา
โอเค
จับไม่ได้นะคะโนโนนะคะ
พร้อมนะคะ
วันนี้มา งานค่ะทางครอบครัวเลย
เป็นไงบ้าง
ก็เป็นงานแรกของสองสาว
จะเรียกว่าทั้งครอบครัว ยังไม่ครบนะครับ
เอามีเออ
เป็นไงบ้างคะกับงาน
ลูกสาวเป็นงานแรกของสองสาวก็ เรียบร้อยดีค่ะยังไม่ค่อยมีพิษสงเหมือนพี่เขา
ค่ะ
อย่างน้อยไม่ก็ยังไม่โดนถีบ
ต้องเตรียมตัวน้องมายังไงบ้างคะก่อนมา
ก็มีการตกลงกันอะอัญญาอัญญาค่ะอัญญาวันนี้มันอัญญามาเที่ยวกับหมามีไหมคะ อย่างนี้คือการตกลง
จริงๆแล้วสำหรับผ้าอ้อมอะค่ะอย่างทางบ้านเราใช้อยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วพ่
ใช
อมาเจอตัวนี้อีกที่มันยิ่งแบบว่ากันยุงอะไรเงี้ยเราเป็นยังไงบ้างเรายิ่งเราได้มาทำงานร่วมกับเขาด้วย
ใช่จริงๆไอวากับอัญญาค่ะใช้MamyPoko Pants เนี่ยตั้งแต่เป็น newborn newborn ก็จะเป็นแบบเทป
ค่ะ
ก็เป็นตั้งแต่ newborn เลยแล้วพอมีตัว Anti Mos อ่ะก็เลยอยากลองเลย คืออย่างแรกก็คือดมก่อนว่ากลิ่นเป็นยังไงอะไรเงี้ยปรากฏว่าคือกลิ่นหอม
ค่ะ
ตอนนี้น้องก็ใส่อยู่แล้วก็ไม่ได้ฉุนไม่ใช่แบบว่าใส่แล้วก็คือฟุ้งทั้งห้องอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็คือยุงเนี่ยเขาจะป้องกันได้ถึง 60% เลย ถ้าเด็กใส่อยู่นะคะ ฉะนั้นเนี่ยก็ปลอดภัยไปได้ 60% แล้วที่เหลือเราก็ไปป้องกันด้านอื่นๆเพิ่มเติมอะไรเงี้ย ก็คิดว่ามันก็ดีกว่า
ค่ะ
ไม่มีอะไรเป็นแบบการป้องกันลูกเลยอะไรเงี้ยเพราะตอนนี้ไข้เลือดออกมันน่ากลัวมากจริง
เนาะอย่างจริงๆถ้าย้อนกลับไปอย่างสองแฝดที่เป็นพี่ทีน้องพีอะไรเงี้ยอย่างเมื่อก่อนก็ใช้ใช่ไหมคะแล้วพอมีเรื่องยุงเรื่องอะไรเข้ามาอะไรเงี้ยเราก็พอมามีตัวเนี้ย
ค่ะ
<coughs> พี่ออนรู้สึกอุ่นใจขึ้นไหมถ้าสมมติว่า
ใช่อุ่นใจขึ้นเพราะตอนพี่เขาอะ ขาลายไปหมดเลยอะแล้วว่าเวลามียุงกัดอะค่ะกว่า
ค่ะ
คือสมมติว่ายุงหายแล้วลอยอะมันยังอยู่อีกเป็นเดือนเลยอะ
ค่ะ
มันรอยดำรอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้แบบผิวไม่สวยเนาะแต่พอของสองสาวโชคดีที่ตอนนี้มีนวัตกรรมแล้วก็คือตัว
อ่า
Anti Moss ตัวเนี้ยค่ะก็สังเกตได้ว่าแทบจะไม่เห็นรอยยุงกัดที่ผิวเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาใช้ทุกวัน
ค่ะ อืม
ไม่แล้วตอนนี้ยุงเนี่ยกลางวันกลางคืนนางก็คือดุตลอดนะ
ค่ะ
เราจะแบบปิดประตูบ้านยังไงนางก็ยังเข้ามาได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือป้าทุกคนก็คือคอยจ้องแต่ยุงก็โชคดีที่แบบว่ามีตัวนี้เข้ามาช่วยเสริมอะไรเงี้ยค่ะก็ป้องกันไปได้เพิ่มอีกเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อยากให้ฝากถึงอ้อมตัวนี้หน่อยพี่บีมหรือพี่ออยก็ได้
อ่ะฝากถึงพ่ออ้อมค่ะพ่อ
ครับผมก็
เนอะ
ฝากถึงผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับเป็น MamyPoko Anti Moss นะครับผมตัวนี้เนี่ยนอกจากที่จะช่วยเรา ดูแลเรื่องความ โอเคลูกหนูดูแบบ
ค่ะ
ไม่ไหวแล้ว เอาใหม่นะ โอเค
อ่ะพี่บีมครับ
อ่ะ
ครับผมก็ฝากผลิตภัณฑ์ MamyPoko Pants นะครับตัว Anti Moss ด้วยนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นนวัตกรรมแรกเลยที่เพิ่งเปิดตัวในประเทศไทยด้วยนะครับผมสำหรับคนที่อาจจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับที่บ้านยุงเยอะมากนะครับก็ตัวนี้ก็อาจจะช่วยป้องกันได้หรือว่าช่วยดูแลลูกน้อยของคุณได้อย่างดีที่สุดนะครับผมนอกจากนี้ก็เรื่องความซึมซับอะไรต่างๆเนี่ยก็คือคงเดิมทุกอย่างครับผมช่วยดูแลลูกคุณให้สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่วนะครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องแบบความซึมซับที่มันอาจจะแบบว่าเลอะเทอะเปรอะเปื้อนอะไรเงี้ยมันก็ไม่มีปัญหาเรื่องนี้เลยนอกจากนั้นก็ยังป้องกันยุงด้วยนะครับผมก็อยากให้ลองมาใช้กันดูครับ
ใช่
เมื่อกี้ก็ถือว่าตื่นไหมหรือว่า ควบคุมได้เนาะ
ควบคุมได้
ได้คุมได้ไหมคะ
ควบคุมได้ไหมคะ
ก็ยังดีค่ะก็คือถือว่า ไม่ตื่นคน
อืม
ตอนแรกก็กลัวเหมือนกันว่าเขาเจอคนเยอะเขาจะตกใจไหมร้องไห้อะไรเงี้ยก็กลายเป็นว่านั่งฟังนิ่งเลยโดยเฉพาะที่เป็น ท่านประธานที่เป็นชาวญี่ปุ่น
ค่ะ
อัญญารู้สึกว่าจะชอบเป็นพิเศษ
เออ
นั่งฟังแบบตั้งใจ
ค่ะ
สงสัยนั่งตามกลับมาจากโตเกียว
ถือว่าเกินคาดไหมครับพี่ออย
เกินคาดใช่ค่ะก็เกินคาดแหละเพราะว่างานแรก
อา
ก็ ดูโอเคดูแบบเรียบร้อยดีค่ะ
ข้อตกลงกับเรากับเขายังไงบ้างครับ
พยักหน้าอย่างเดียว
เอออย่างเดียว
แค่บอกว่ามาเที่ยว
ใช่
<chuckles>
เฉยๆใช่ไหมคะ
ในช่วงอือ
ก็บอกเขาแล้วไปช่วยมามีทำงานไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ ตอนนี้เขาเริ่มแบบว่าฟังคำสั่งรู้เรื่องแต่ว่าเขายังไม่พูด ก็จะพูดช้ากว่าสองพี่หมายถึงว่าแฝดโตอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าฟังเข้าใจหมดแล้วเวลาจะเอาอะไรเอาอันนี้ไหมเขาจะเอาก็พูดได้เป็นคำๆอะไรเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะแบบโต้ตอบเดี๋ยวนี้ชอบคุยกับเขามันสนุกดีเวลาคุยแล้วเขามีอื้อมีอื้ออะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเราคุยกันรู้เรื่อง
เออ
ถ้าย้อนกลับไปพฤติกรรมแตกต่างกันไหมคะตอนน้องพีกับน้องทีตัวเท่านี้ที่มาออกงานกับแฝดหญิง
พี่ทีกับน้องพีตอนเขาออกงานแรกเขา3 เดือนเอง
ใช่
เขาก็เลยแบบนิ่ง
ไม่แต่เราสมมุติว่าเทียบอายุกัน
เทียบกัน
ถ้าเทียบอายุเหรอออยว่า
แตกต่างกันไหม
ก็คนพี่อาจจะพูดเร็วกว่า
อืม
แต่ว่าด้านอื่นๆก็คล้ายๆกันพอๆกัน
เข้าใจคำสั่ง
เข้าใจคำสั่ง
ใช่
ระดับหนึ่งระดับหนึ่งครับแล้วก็แต่ว่าคนพี่เนี่ยอาจจะแบบพูดโต้ตอบได้
อ่า
บอกว่าอยากกินชี้ว่าอยากกินอะไรแล้วก็พูดชื่อสิ่งนั้นได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
พัฒนาการตอนนี้เป็นไงบ้างครับทั้งสองคนเลย
อ่า
ก็ดีครับอย่างที่เห็นก็คืออย่างที่บอกก็คือเราคุยกับเขาแบบบ่อยๆอยู่แล้วเขาก็จะเข้าใจคำสั่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็เริ่มจะให้กินอะไรหลากหลายขึ้น
ใช่
เขาเริ่มแบบว่ามีความคิดเป็นของตัวเองมี
เออ
เออเห็น
เริ่มอยากรู้อยากเห็นมากขึ้น
เออ
เริ่มสมมุติว่าอย่างไอวาเนี่ยเขาจะชอบชี้ดูแบบว่าจิ้งจกจิ้งจกอยู่ไหนเขาก็จะเงยหน้ามองเพดานอะไรเงี้ยเพราะรู้ว่าจิ้งจกต้องอยู่
ค่ะ ค่ะ
บนข้างบนอะไรอย่างเงี้ยนะ
Reaction เป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่แบบแฝดน้องเห็นพี่กลับมาจากโรงเรียนอะไร
reaction เวลาเห็นพี่
ครับ
ส่วนใหญ่พี่เขากลับมาตอนที่เขายังหลับอยู่
ค่ะ
แล้วพี่เขาจะเสียงดังจนน้องตื่น
อ๋อ
อืม
น้องก็จะออกมาด้วยความแบบว่าร้องไห้บ้างหงุดหงิดบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าโดนไปปลุกเนาะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วพอเจอพี่เขาก็อยากเล่นกับพี่แหละแต่ว่าพี่ก็ด้วยความที่เธอเล่นไม่เหมือนฉันเพราะว่าพี่เขาก็จะเล่นแบบ เล่นแรงขึ้นเด็กผู้ชาย แต่ว่าสิ่งที่เหมือนกันก็คือชอบเล่นรถชอบเล่นหุ่นยนต์ ให้ตุ๊กตาก็คือไม่เอาอะไรเงี้ย
เออ
เออ
อา
จะมาทางนี้
ไม่ชอบผมบาร์บี้ที่เป็น ผมเส้นไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบอี
เล่นของเล่นเด็กชายหมดเลย
ใช
ใช
มันเกิดจากอะ
่
่
ไรอะคะพี่ออยพี่บีมทำไมแบบถึงเลือกแบบเล่นของเล่นแต่ของผู้ชายอะไรเงี้ยหรือว่าที่บ้านเรามี
เขาเกิดมาเขาก็เห็นแต่แบบเนี้
น่าจะเป็น
อ่า
ย
ความเคยชินอะไรอย่างเงี้ยผมว่านะ
พี่เป็นผู้ชาย
แล้วพี่เขาเล่นสนุกไง
อาจจะอยากเล่นกับพี่
พี่ทีเขา present ของเก่งเขาจะแบบบื้นบื้นทุกวันนี้น้องสาวก็คือคลานไปแล้วก็ไถรถไปกับพื้นอะไรเงี้ย
เออ มันจะมีแบบว่าอย่างอัญญาที่เราถ่ายแล้วก็หัวเราะ <laughs> แล้วก็ตบมือตบมืออะไรอย่างเงี้ยเออ
อย่างของเล่นผู้หญิงเราได้มีแบบได้ไปเลือกพาไปเลือกดูบ้างไหมครับ
ๆเคย
มีซื้อมาให้เขาดูลองดูครับผมจริงๆเราทำคลิปด้วยซ้ำอะแบบว่า
ใช่ให้เขาเลือกระหว่าง
ให้ลองเลือกเลยระหว่างแบบว่า
หน้ากาก เด็กผู้ชายหน้ากากแบบซูเปอร์ฮีโร่
อ่า
กับมังคุด
กับ มงกุฎ
อา
ก็เลือกหน้ากาก
<laughs>
ใส่มงกุฎก็คือโยนทิ้งใส่หน้ากาก
เออ
อา
ยิ้มอะไรอย่างเงี้ย
อืม แสดงว่าของ
ตุ๊กตากัปตันอเมริกากับแบบตุ๊กตาบาร์บี้อะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าของเล่นผู้หญิงคือไม่จับแล้วตอนเนี้ย
ใช่ดูแบบเป็นของแปลกที่ไม่สนใจแต่ถ้าเป็นของพี่ก็คือชอบเวลาพี่ไปโรงเรียนไม่มีคนที่จะคอยห้ามเขาเล่นของเล่นใช่ไหมเขาก็จะไปที่ตู้เก็บของเล่นพี่แล้วเขาก็จะไปดึงลิ้นชักมาค้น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 เอาของเล่นออกมาแต่ถ้าพี่อยู่ทำอย่างนั้นไม่ค่อยได้เพราะพี่เขาก็จะห่วงไงพี่เขาก็จะแบบว่าอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้หรือว่า
<laughs> เออ
ทำไมน้องพี่ถึงไม่ชอบให้น้องเล่นของเล่นน้องชอบอม
อ๋อจะอม
อ๋อใช่เขาจะกลัวเปียกอะไรอย่างเงี้ย
กลัวน้องเอาไปอมแล้วเขาก็จะต้องแบบมามีเอาไปล้างเร็วน้องอมแล้วอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
มีงานแบบว่าติดต่อพร้อมกันสี่คนเลยขึ้นเวทีเลยไหมคะมีหรือยัง
อืม
ยังค่ะ
ยัง
ยังไม่มียังไม่มี
ในส่วนตัวถ้าเกิดมันมีจริงเราคิดว่าควบคุมไหวไหมคะสี่คนพร้อมกัน
ผมว่าต้องเอาพี่นักข่าวอะไปช่วยด้วย
เอาขึ้นไป ขึ้นเวทีไป
คือ อันนี้เราไม่ให้มารอแค่สัมภาษณ์แล้วต้องแบบล้อมเวที
อ่า
ช่วยเลี้ยงเลย
อย่างน้อย อย่างน้อยต้องล้อมเวทีไว้หน่อย
ช่วยกันไปเลยเนาะ
ช่วยกัน
ใช่
<laughs> เออ
ขอบคุณมากๆเลย
อีกเรื่องหนึ่งพี่ออยหลายคนจับตาว่าแบบเหมือนพี่ออยจะมีลูกคนที่ห้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เลยคนให้จับตา
อ๋อชอบมีคนโฟกัสที่ว่าฉันท้องหรือเปล่ามีพุงหรือเปล่าตลอดเวลายังไม่มีค่ะ
เออ เออ อ่า อืม
ยังไม่มี plan แล้วก็คิดว่าถ้าตามแผนเราก็คงไม่มีแล้ว
อืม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 
แต่ทำไมคนก็ยังคิดว่าอาจจะแบบไปเอาลูกคือถามอาจจะเป็นเพราะเราแบบว่าให้สัมภาษณ์ว่าเราเสียดายหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบวันหนึ่งโอกาสข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ยัง
อืม
ถ้าเอาตรงนี้นะในอีกแบบ3 ปี 5 ปีเนี้ย
ก็คือไม่มี
ไม่น่าใช่ไม่มีหรอก
หลายคนบอกว่าใส่เสื้อผ้าโค้งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือจับ
ใช่เหมือนแบบคนจะมองว่าพี่
มัน
จับ
ออยใส่
ไม่ใช่เป็นแฟชั่นหรอคะ
สังเกต
เราเข้าใจว่าการใส่เสื้อตัวใหญ่ๆมันเป็นแบบแฟชั่น
<laughs> อ่า
ไม่มีค่ะ
แต่ก็ยืนยันไม่มียังไม่ถึงเวลา
ใช่ ไม่ถึงเวลาแล้วก็คิดว่าไม่น่าจะไม่ใช่มัน
<laughs> ไม่เอาแล้ว อัญญา
45แล้วเธอฉันท้องอีกทีนึงลูก3 ขวบฉัน50ก็ไม่ไหว
อันนี้ไม่มีอย่างแน่นอนเลยไหมคะพี่ออยหรือว่ายังมีแอบคิดแบบ
อ่ะไม่มีแน่นอนเลยดีกว่าเอางี้
อ่า
อ่า
เออของพี่แดนบ้างเป็นยังไงบ้างคะได้คุยได้อัปเดต
เออได้เจอบ้างไหมได้อัปเดตกันบ้างไหม
อ๋อก็คุยกันครับอย่างเมื่อคืนไปคอนเสิร์ตด้วยกันมา
อืม
ก็คุยกันว่าแบบเฮ้ยเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยตอนเห็นเขาบอกว่าช่วงนี้แพทตี้เขาแพ้ท้องหนักมาก
อืม อืม
แบบว่า
ขอเคล็ดลับจากเรา
อ้วกอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบอ้วกทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแสดงว่ายังไม่หายแพ้
น่าจะ
คิดว่านะครับคิดว่า
อย่างออยก็แพ้จนถึงประมาณ4 เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าน่าจะพอๆกัน
อาจจะเป็นช่วงที่แบบพีคสุดนะตอนนี้เราจะเริ่มดีขึ้นประมาณสักเดือน5อะไรอย่างงี้เปล่า
ใช่ เออ4 เดือนก็จะค่อยๆเบาลงแล้ว
4 เดือนค่อยเบาลง
เบาลง
อาจจะอยู่ในช่วงพีคของแพทตี้ครับ
ก็คือยังไม่ได้เจอทั้งคู่เลยแต่ว่ามีแค่พี่บีมเจอแดนเจอ
เจอเมื่อคืนเจอเมื่อคืน
อ๋อมีเจอทั้งคู่แหละครับ
แค่แค่
เจอ
เมื่อเช้าก็แวะไปที่บ้าน เจอหน้าแป๊บหนึ่งเขาก็นอนแบบอ๋อสวัสดีพี่บีม
เขาไม่ปรึกษาเรื่องอะไรกับเราบ้างคะในฐานะแบบเราเป็น
อ๋อมีคุยครับมีคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้จริงๆเขาก็บอกว่าเขาก็มีปัญหาอะไรที่ปรึกษาหมออะไรอย่างงี้เหมือนกันเออก็เดี๋ยวไปลองไปฟังเขาพูดดีกว่าผมว่านะ
แพตตี้มี ระหว่างแดนกับแพตตี้เขามีความใครมีความกังวลมากกว่ากัน
แดนครับ
แดน
อืม นี่คือออกจากปากเขาเองว่าแบบว่าคือเขาก็จะแบบ กังวลว่าอย่างแพทตี้แบบอ้วกออกมาเยอะแล้วเขาก็จะเป็นห่วงว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็บอกว่าเออใจเย็นๆไม่มีอะไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยครับผมอืม